ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ สิบห้า เอฟ ซี ทุกท่าน ไปพินิจพิจารณาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเอาง่ายๆว่าก็คือสรุปตัวเลข ทุกสำนักครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ว่าแอดเองได้ไปทำมานะพี่น้องเด้อ สรุปตัวเลขทุกสำนัก ที่แหล่พารวย ได้ไปทำข่าวมา แต่ละสำนักแต่ละสำนักตัวเลขมีตัวใดแน่ ก่อนจะไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลมือสุดท้ายก็คือมืออื่นนี่นะพี่น้องเนาะก็สิได้รู้ ผลรู้ ว่าตัวเลขและแนวทาง แนวโน้มจะไปทางไหนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเดี๋ยวมื้อนี้แอดจะพาไปเบิ่งพร้อมๆกันนะพี่น้องเนาะ ก่อนจะไปชมคลิปนั้นขอฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยน้ำเลยพี่น้อง ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องแหล่พารวยน้ำแน่กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ้งๆไว้เพื่อหลังจากมีช็อตเด็ดๆคลิปใหม่ๆพี่น้อง เอฟ ซี จะได้บ่พลาดช็อตเด็ดๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เอาว่าหลายสิย้ายห่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปเบิ่งแต่ละสำนักสำนักมีตัวไหนแน่ เพิ่นเน้นตัวไหนแน่เดี๋ยวแอดจะพาไปเบิ่งพร้อมๆกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไป นำจานแหล่พารวยไปครับ สำนักแรกครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสำนักแรกเลยก็คือ ช่างบันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน สำหรับตัวเลขในแนวทางของช่างบัน ซาตึงๆแหละพี่น้องเอ้ยซาเบิดตำบลเลข ห่างงวด จะมาหักซาเบิดตำบลเพราะว่าเอาง่ายๆว่า เขาถือน้ำเพิ่นหลายพี่น้อง เอฟ ซี ก็เลยสีอยากมีนั่นจังหน่อยมีสีมีเสียงจังหน่อยครับพี่น้อง เอฟ ซี ในตำบลเนาะตัวเลขและแนวทางของเพิ่น งวดที่ผ่านมา ตัวเดียวโคโลครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ห้าสาม แล้วก็งวดนี้ หลายๆงวดที่ผ่านมาก็ เข้ามาอยู่เรื่อยๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดที่ผ่านมาตรงๆเลยตัวเดียวห้าสาม แล้วงวดนี้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน งวดนี้ต่องวดมาช่วง สามสี่ช่วงอาทิตย์หลังๆแอดได้ไปทำข่าว ก็เนื่องจากกระแสมาแห้งครับในตำบลก็เลยได้ไปสอบถามเพิ่นเบิ่งว่าตัวเลขและแนวทางเพิ่นได้ไปจังไดมาจังได เพิ่นก็ได้เว้าสู่ฟัง ตัวเลขของเพิ่นมีอย่างในแอดมี สี่ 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 ห้า แปด ศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแต่ว่าตัวเลขของสร้างบัน มือเช้านี้ทั้งแฟนเพิ่นได้มาเว้าสู่ฟังแอดฟังว่า ฝันว่าหมาไล่กัดกันพี่น้อง หมาไล่หมากัดกัน หมากัดสร้างบันเลือดเต็มตัวเลยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ก็ไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขและแนวทางของสร้างบันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขมีตัวใดในแอดมีสี่ห้าสี่สี่ สี่ห้า แปดศูนย์เน้นตัวใดเน้นสี่ห้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขและแนวทางสำนักแรกผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้หลายสำนักจะน้อยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจะบ่ได้สรุปตัวเลข มา งวดที่ผ่านมาก็บ่ได้สรุป วันนี้ก็เลย อยากสรุปตัวเลขจะน้อยครับพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อ เอฟ ซี ทุกท่าน จะได้ ไปนิพินิจพิจารณาก่อนมือหวยออกว่า หาลางคนจะสิแคปหน้าจอไว้เบิ่งว่าเออตัวเลขมีตัวใดแน่ ไปต่อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สำนักแรกผ่านไปช่างบันหรือเสียบันเนาะครับเนาะไปต่อครับ ตัวนี้เป็นของน้องเบลครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านน้องเบล ต่องวดมา เก้าสี่ห้าโอ้คือเลขตัวเดียวกันแต่พี่น้อง ห้าเก้าห้าสี่ห้าสี่เน้นตัวไหนจีเน้นหาสี่หาแปดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ของน้องเบลหาสี่มาสองจานแล้วได้พี่น้องเด้อสองสองอาจารย์แล้ว เดี๋ยวสิเม่นไปว่ามันมีอาจารย์มันว่ามีจักคนเนี่ย หนึ่งคนแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสองกับน้องเบลเนาะพี่น้องเนาะ ขีดไว้พี่น้องขีดไว้ เก้าห้าสี่ ของน้องเบล ห้าสี่หนึ่งสองแปดห้า เน้นตัวไหนแอดเน้นหาสี่แปดหาครับไอหาแปดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขและแนวทางของเพิ่น งวด ที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายเข้ามาเต็มๆเลยครับหาศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน งวดนี้ก็เลย สรุปตัวเลขนะเพื่อนเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจะได้แคปหน้าจอไปเนาะ บ่แม่นเลขออกมาหรือจังว่าถือบ่แม่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็จะได้เห็นไปพร้อมๆกัน น้องเบลน้องเบลครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านน้องเบล เดี๋ยวไปเฮ็ดต่องวดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปต่อครับ หลวงปู่บุรีรัมย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านปู่บุรีรัมย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเลขมีตัวตัวเลขมีตัวใดในแอด ต่องวดมาเจ็ดสี่หกครับพี่น้องสี่หนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเจ็ดสี่หกและสี่หนึ่ง เจ็ดสี่หกบนล่างสี่หนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกลับไปพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขและแนวทางมักอาจารย์ใดมักสำนักใดพี่น้องก็ไปพิจารณาเบิ่งครับ ตัวทุกตัวเลขทุกแนวทางมีความเสี่ยงทอกันเบิดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขทุกสำนักก็ได้มีความเสี่ยงเบิดสู่ขู่สุสำนักครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตัวเลข ปู่บุรีรัมย์ สี่เจ็ดสี่หกกับสี่หนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปต่อครับ เจล่าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เจล่า นี่ครับบอย่อยขึ้นกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดที่แล้วก็แตกบนแตกล่างครับสี่ศูนย์ห้าและห้าสามงวดที่แล้วนะพี่น้องเนาะ งวดนี้เน้นไปที่แปดหนึ่งสองครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้หนึ่งสองสองหนึ่งกับมาหลายมาดีเลยพี่น้อง หนึ่งสองสองหนึ่ง แปดหนึ่งสอง เลขอันกุมันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลขกุมารเพิ่นแปดหนึ่งสองเลขแมวสามหนึ่งแปด เลขแม่ล่าเองสี่หนึ่ง สี่ศูนย์สี่สองห้าสองห้าเก้ามักตัวใดจับไปได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ใจทุกตัวครับพี่น้อง เอฟ ซี ของเจล่าเนาะ เจล่าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแคปหน้าจอไปเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไปครับ ตัวเลขและทางแนวทางหนึ่งสองมาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งคน ตัวนี้ห้าสี่สี่ห้าห้าสี่ หนึ่งสอง แอดสิบเขียนไว้พี่น้อง เอฟ ซี ว่าตัวใดผู้ใดมั่นตัวใดเนี่ย หนึ่งสองไปแล้วครับ แปดหนึ่งสอง แปดสามหนึ่งแปดสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่สองสี่ไอแล้วก็ห้าสองห้าเก้า เลขสามตัวมิจะได้ในแอดมีสี่หนึ่งเจ็ดครับพี่น้อง ของเจล่าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปต่อครับ พออุดเพื่อนผี พออุดเพื่อนผีครับพออุดครับพี่น้อง พออุดโตเดียวโคโลพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเน้นไปที่แปดสองโตเดียวเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตัวเลขของพออุดเพิ่น บรรยากาศบ้านเพิ่นพิจยานแต่ยานพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขและแนวทางของพออุด ถ้าแม่นได้ไปเบาไปจ้าอยู่บ้านเพิ่นยามกลางคืนนี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศจะมันได้ครับตัวเลขและแนวทางตัวเดียวครับโคโลพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแปดสอง นี่ครับของพระอุดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พระอุดพระอุดแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ครับตัวเลขและแนวทางของพระอุดเพิ่น แปดสองครับพี่น้องตัวเดียวโคโลครับพี่น้อง ไปต่อครับพี่น้องครับ อันนี้เม็ดตาวครับพี่น้องเม็ดตาวครับเม็ดตาว เม็ดตาวตัวเลขมาสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่งสองมาอีกแล้วพี่น้องหนึ่งสอง เม็ดตาวสองตัวเลขสามตัวตัดเลนครับพี่น้องเพิ่นว่าตัดเลนเอาเด้อเพิ่นว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับตัดเลนเอาเพิ่นว่า เลขพี่น้อง เลขตัดเลนเอาครับพี่น้อง เอฟ ซี สามตัวให้ตัดเล่นเอาของเมตตามีหนึ่งสี่ศูนย์ครับพี่น้องมีหนึ่งสี่ศูนย์กับสี่หนึ่งสอง ของเมตตา ไปต่อครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นแม่ขาวพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน แม่ขาวเพิ่นมารักษาตัวอยู่วัดปู่อ้วนดอนธาตุ เป็นพี่เป็นน้องเป็นนั่นแหละครับกันกับ หลวงปู่เพิ่นนั่นแหละครับพี่น้องเพิ่นมารักษาตัว ตัวเลขของบามีอัน วิญญาณ ภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าภูมิอยู่หันมาสั่น ไอ้ ลูกเต๋าให้เบิ่งครับพี่น้องตัวเลขกันหนึ่งสองหนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาอีกแล้วหนึ่งสอง ตัวเลขของเพิ่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขแนวทาง ของไอ้แม่ขาว อยู่สำนักปฏิบัติธรรมของปู่อ้วนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านภูมิที่ภูมิทางมาสั่นลูกเต๋าให้เบิ่ง สั่นลูกแรกเป็นหนึ่งสั่นลูกสองเป็นสองสั่นลูกที่สามกับเป็นหนึ่ง เพิ่นมาสั่งเพิ่นว่าป่วยครับพี่น้องเพิ่นป่วยเพิ่นก็มารักษาตัวมื้อนี้ได้พี่น้องภูมิที่ภูมิทางเห็นว่าเพิ่นป่วยอาจจะให้ตัวเลขอาจจะให้โชคอาจจะให้นะเพิ่นพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็ไปพิจารณาครับ ไปต่อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อันนี้ เป็นแม่จอยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแม่จอยตีนเปล่า ไอ้ที่เป็นกระแสดังๆนั่นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ไว้สีย่างไปยืมเงินอยู่บ้านง่อยนั่นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวตัวเลขและแนวทางของเพิ่นแม่จอยอายุแปดสิบปีพศเกิดของเพิ่นสองสี่แปดห้าพศเกิดเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเพิ่นก็ว่าเอาว่าพ่อสอนแม่ไว้นี่ได้ลูกหามันมีหามีโชคนำกัน เพิ่นก็ให้พรมาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านถามอายุเพิ่นแม่อายุหลายปานใดอายุแปดสิบปีลูกพี่น้องเพิ่นก็จำบ่ได้หรอกพี่น้องแต่ว่าหามาไล่ปีวันปีเกิดเพิ่นเอา เอาบัตรประชาชนเพิ่นมาไล่เอา นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านของแม่จอย แบบเป็นกระแสช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาย่างไปบันง่อยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านย่างด้วยตีนเป่าๆนี่แหละครับพี่น้องอายุผู้เฒ่าอายุแปดสิบปี ไปต่อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ตัวเลขพ่ออนันต์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพ่ออนันต์ตัวเลขมาเจ็ดหาเก้าหา เลขเดี๋ยวหกตัวก็มีตัดเลนเอากับมีสองสองเก้าสองหนึ่งสี่ห้า ปูไห่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ปูไห่รางวัลที่หนึ่งแล้วว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหนึ่งสี่ห้าสี่หามาอีกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวแอดจะเมมไป เดี๋ยวแอดจะเขียนติ๊กไปนะพี่น้องเนาะ สี่ห้าห้าสี่สามคนละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เลขธูปเดี๋ยวจะได้แอดเลขธูปได้เก้าศูนย์เก้า เจ็ดห้าเก้าห้า หนึ่งสี่ห้าเก้าศูนย์เก้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแต่ว่าของเพิ่นต้องไปพิจารณามืออื่นเนาะพี่น้องอีกทีนึงเนาะตัวเลขแต่ว่ามืออื่นก็สิไปทำการไล่สดอยู่พุ่นละครับบ้านพ่ออันนั่นพุ่นละพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ไปตามตัวเลขแนวทางของเพิ่นว่า เอาแท้ๆตัวใดกันแน่ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเพิ่นให้มาว่าบ่เลขบ่เปลี่ยนดอกตั้งแต่ตองวัดพุ่นละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ไปต่อครับพี่น้องครับ อันนี้ตัวเลขพอโยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับตัวเลขพอโย พอโยให้มาหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองและเก้าหนึ่ง เลขสามตัวแล้วกับกับสองตัวโกโลพี่น้องว่า วิญญาณผู้เฒ่ามาบอกเพิ่น บ่เคยมาบ่เคยมาบอกเลขจักเทื่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่งจะมาบอกตัวเลขและแนวทางงวดนี่แหละเราก็บ่เคยได้ยินจังซี่เราก็จุดตกใจพี่น้อง ว่าญาญาเฒ่า มาบอกเลขว่าซั่น ให้เขียนเอาเด้อหนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สองแล้วก็เก้าหนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตัวเลขของพโยเพิ่นฝัน ช่วงโค้งโค้งสุดท้ายจังน้อยพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้ไปบอกไปจาน้ำเพิ่น เพิ่นก็ว่าญาญาทวดญาเฒ่ามาเขียนตัวเลขให้ ก็ไปพิจารณาครับพี่น้อง เอฟ ซี มักกะตามบ่มักกะผ่านครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขและแนวทางทุกตัวเลขทุกแนวทางมีความเสี่ยงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ย้ำกันอีกทีนึงครับไปครับไปต่อครับ ปู่อ้วนดอนธาตุโอ้ผู้นี้บ่ธรรมดาพี่น้องดังเป็น กระแสมาดีครับงวดที่แล้วก็แตกสามตัวทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ปู่อ้วนดอนธาตุ อันนี้เพิ่นฝันว่า จะโล่งสามโล่ง เขามาเอาถิ่มใส่รถท้ายรถเพิ่นทะเบียนรถเพิ่นสองสองหกศูนย์ ทะเบียนเอาไปเอาไปถิ่มไปท้ายรถเพิ่นทะเบียนสองสองหกศูนย์ทะเบียนรถเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขและแนวทางของเพิ่น สองสองและหกศูนย์สี่ศูนย์เลขสามตัวสามศูนย์สี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแต่ว่า ของเพิ่นมีโค้งสุดท้ายนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ไปที่โค้งสุดท้ายครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี โค้งสุดท้ายของเพิ่น โค้งสุดท้ายก็ยังอยู่ที่สองหกศูนย์เลขทะเบียนรถสองสองกับหกศูนย์แต่ว่ามีเลขลับเข้ามาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลขรับเลขลับหนึ่งสองศูนย์แล้วก็เจ็ดร้อย เลขบังเอิญ เลขบังเอิญสองเจ็ดเจ็ดครับพี่น้องของปู่อ้วนดอนธาตุพี่น้องแคปหน้าจอไว้นี่เด้อพี่น้องเด้อตัวเลขและแนวทางแต่ละสำนักแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน สองหกศูนย์ สองสองหกศูนย์แต่ว่าถามว่าปู่มั่นใจตัวใดปู่มั่นใจสองหกศูนย์ครับพี่น้องตัดลิ้นเอาเพิ่นว่าสองหกเก้าหกศูนย์เด้อเพิ่นว่า ก็ไปพิจารณาเอาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านปู่อ้วนดอนธาตุ กระแสก็มาดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ไปต่อครับพี่น้องครับ นี่เป็นตัวเลขแนวทางของพระธุดงค์หนองคายครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดที่ผ่านมาแตกบนแตกล่างพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแต่ว่าบ่ได้สรุปตัวเลขให้เพื่อนพี่น้องงวดที่ผ่านมาเนื่องจากป่วย ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดนี้ก็เลยมาสรุปตัวเลขให้เพื่อนจักหน่อย ตัวเลขที่เพิ่นเน้นๆเลยก็มีศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้าหลักหนึ่งก็มีหนึ่งหก สี่หก เก้าหก ไปพิจารณาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน แคปหน้าจอไปได้พี่น้องเด้อตัวเลขของเพิ่นหามันแตกมากกับเพิ่นสิได้ว่าเออมันแตกอยู่ตัวนี้เพราะได้ว่าสินะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขของพระธุดงค์หนองคาย วิ่ง หกวิ่งศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปต่อครับพี่น้อง ดาราช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลายกูหลายคนถามมาหลายครับ ตัวเลขของ เซียนอุดรสร้างแป้น งวดนี้เลขเปลี่ยนบ่แอดบ่เปลี่ยนครับยังอยู่หม่องเก่าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแปด สอง หก สี่ หก เก้า หก เก้ามาอีกแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน แปด สอง หก สี่ หก เก้าตัวเลขของเพิ่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตัวเลขของไอ เซียนอุดรหรือว่าเซียนสั่งแป้นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ไปพิจารณาได้พี่น้องเด้อ ของ มันสเปนครับพี่น้องครับ อันนี้กับเซียนนอนนาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขของเซียนนอนนา งวดนี้ เน้นๆเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี สี่ตัวโลโอ้สามสามตัวสองเก้าสองหกหกเก้าครับพี่น้อง เอฟ ซี เน้นบนเน้นล่างสองหกและหกเก้าหกที่เน้นๆนะพี่น้องเนาะตัวเลขและแนวทางของเซียนนอนนาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน กลับไปพิจารณาครับพี่น้องแต่ละสำนักเบิ่งว่าตัวเลขและแนวทางมักตัวใดจับใจไปใส่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแต่ว่าทุกตัวเลขทุกแนวทางมีความเสี่ยงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็โชคๆมันๆลำๆรวยๆสุขุสุขคนครับขอให้มืออื่นมีช่วงบ่ายๆจะให้ได้เฮกันสุขสุขสุขคนครับพี่น้อง เอฟ ซี ส่วนตัวเลขของเจ๊เอียงมือแรงค่ำๆจะหน่อยสิไล่สดกันให้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ฝากด้วยพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยน้ำแน่ครับพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้